ต่อมาค่ะวงนี้
ครับผม
คุณเคี้ยวอะไรอ่ะ
เคี้ยวยา
กินอะไรไม่แบ่งเลยอ่ะ
ยากินยา
คุณเบสวง evo nine ค่ะ บอกว่าเผยชอบการแสดงแล้วก็ยังไม่คิดวางไมค์นะคะยังไม่วางไมค์ร้องเพลง
อ่า ใช่แล้วนะฮะหลังที่แบบว่าแยกออกจากวงเนี่ยที่มีเพื่อนๆอีก6คนนะครับมาเล่นเป็นพระเอกในหนังสั้นนะครับก็โอ้ยรู้สึกว่าติดใจมาก
ค่ะ
และเล่นดีด้วยไงคนก็ต้องไปถามแบบหุ้ยเล่นดีอย่างนี้เนี่ยแสดงว่าเริ่มชอบแล้วหรือเปล่า
ใช่ค่ะนี่เขาเล่นหนังสั้นประกอบไอ้นี่นะซิงเกิลหากย้อนเวลากลับไปได้ของพีท พีระเมื่อกี้นะคะแล้วก็นักข่าวเราก็เลยไปแซวไง
ใช่
บอกว่าสลัดไมค์ทิ้งเพื่อนในวงหรือเปล่าติดใจละครแล้วหรือเปล่าอะไรยังไงเดี๋ยวไปถามหนุ่มเบสกันเลยค่ะ
อืม อ่า
ก็วันนี้นะครับผมรับบทเป็นเล็กก็คือพระเอกแล้วก็เป็นเหมือนเป็น boy next door เป็นผู้ชายข้างบ้านใช่ของแล้วก็เหมือนแบบจะมีความสัมพันธ์อยู่กับออมแล้วก็ น้องอีกคนนึงน้องยูเคนะครับก็คือเราผมจะไปสนิทกับน้องยูเค ใช่ก็เหมือนพ่อออมเขาจะเหมือนตอนแรกเขาจะไม่ค่อยสนใจน้องยูเคเท่าไหร่ผมก็เลยเหมือนกันไปสนิทกับน้องเขาอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีความสัมพันธ์กันทำให้เกิดความสัมพันธ์ระหว่างสองคนขึ้นไปเรื่อยๆครับแต่อยากให้ติดตามกันจริงๆเพราะว่ามันมีอะไรเยอะกว่าแค่นี้ ชอบไหมอะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆก็ชอบนะครับชอบเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ได้ลองอะไรใหม่ๆแล้วอย่างผมก็คือจริงๆแล้วก็ยังไม่เคยผ่านแบบอะไรที่เป็น MV เพราะว่าผมรู้สึกว่าการ MV นี้ก็แตกต่างกับถ่ายละครหรือว่าถ่ายหนังจริงๆหรือว่าถ่ายโฆษณาไปเลยเพราะฉะนั้นก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีครับแล้วก็อยากจะทำให้เต็มที่ครับจริงๆแล้วผมชอบการเป็นนักร้องครับผมรัก evo nine มากแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะทำเต็มที่กับนักร้องแต่ว่าถ้ามีโอกาสดีๆเข้ามาก็ไม่ปฏิเสธครับก็ยินดีเลยครับ
ดูเบสจะพูดจาแบบกลัวเพื่อนๆในวงน้อยใจเนาะใช่ไหมรักอี
<laughs> อ๋อจริงๆไม่จริงผมว่าในวงไม่น่าน้อยใจครับเพราะจริงๆแล้วต่างคนคือทางค่ายเนี่ยก็ป้อนงานให้ทุกคนครับก็ทางน้องคนอื่นๆก็จะมีงานละครเหมือนกันมีงานเรื่องอื่นๆงานไปแสดงนู่นแสดงนี่เหมือนกันครับก็ต่างคนก็ต่างจะมีงานเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าก็ทางค่ายก็ค่อนข้างที่จะแฟร์สำหรับทุกคนครับเพราะฉะนั้นทุกทั้งวงยังรักกันดีอยู่
ยังรักกันดีอยู่ยังไม่แยกไปไหนนะจ๊ะแล้วก็ติดตามได้ผลงานเพลงยังมีอยู่นะคะใครที่เป็นแฟนคลับของ
อืม
evo nine ก็ติดตามให้ดี
ใช่แล้วนะครับ
เมื่อกี้อังอังกับ เบสนี่เธอเขาแข่งกันเบ่งกล้ามเหรอ
เบ่งกล้าม
แต่งตัวคล้ายกันมากโอเค
<laughs> อาปาเออ